ดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Gata Gamer นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ก็ เล่นไปงั้นแหละ แป๊บเดียวถ่ายแป๊บเดียว แป๊บหนึ่ง อย่างลบ ใส่น้ำมันนิดหน่อยอ่ะฮะ แล้วก็ เบนซิน ดินปืนดินปืนดินปืน แล้วก็ ขี้เลื่อย คือขี้ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ทุย นะแล้วก็ต่อไป ลาวาอีกนิดหน่อยอันนี้สำคัญมากต้องดูดีๆ ฟึบ พุ่งครับ ที่มันกระจายเพราะว่าดินปืน นี่ เบนซินก็จะทำให้ เบนซินก็น้ำมันนะครับ นี่ก็น้ำมัน ขี้เลื่อย น้ำแข็งกด ฮึบ ยังลบ ดินปืน ฟึบ และ ไฟ ฟึบ ไฟก่อน นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ